สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทาง โค้งสรุปเลขบนพ่อจ่านายเด้อค่ะ พ่อเพิ่นก็มาก่อนหมู่แล้วก็สรุปก่อนหมู่ค่ะท่านผู้ชม พ่อเพิ่นก็มีหลายช็อตเด้อค่ะ มีหลายช็อต มีเลขคำนวณพ่อแล้วก็มีเลขหมู่พร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันที่ 14สิมีเลขสายในที่น้ำเชียร์เคยลงกับพ่อเด้อค่ะ เขาแต่วิ่งเด้อค่ะ เขาวิ่ง เพิ่นให้ตัวเดียวพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาคลิปนี้เป็นโค้งสรุปโค้งสุดท้ายพ่อจ่านายเลขบนเด้อค่ะ ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ น้ำเชียร์ก็มาเชียร์ FC ทุกๆ ท่านนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงพ่อ
เอาแดดแจ่ม
แดดแจ่มค่ะ หนาวบ่พ่อ
คือว่าแนวโน้มสิบ่มีฝนดอกติ มันก็หมดแล้วล่ะ คิดว่าบ่มีหยังแล้วล่ะ
คิดว่าบ่มาก็ยังมาอยู่ดิพ่อ
บ่มาดอกครับ เบิ่ง
ค่ะ
เมฆฟ้าแล้วมันโปร่งไปหมดนะ
อย่าฟ้าวเด้อค่ะ 13 น้ำเชียร์ก็เกี่ยวแล้ว
<laughs> ผมก็ 16 พุ่นละ นัดมา
มันสิม่วนดิพ่อ
FC เป็นจั่งใดเนาะ แล้วไปเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ค่ะ
มันสิไล่ๆ กันนี่ล่ะ
ไล่กันเนาะพ่อ
ครับ
11 12 ยาวไปพุ้นค่ะ
ครับ มื้อนี้สิมาสรุปโค้งสุดท้ายแล้วครับ FC
ค่ะ
น้ำเชียร์
สรุปโค้งสุดท้ายแนวทางเลขบนเนาะพ่อ
ครับ เลขบนอย่างเดียว มื้ออื่นจั่งเอาเลขล่างไป มื้ออื่นสิสรุปล่างให้ แล้วก็ไปออกต่อมื้อไป
ค่ะ ค่ะ มาพ่อบาดนี้
คลิปแรกที่พ่อปล่อยต่องวดเด้อ
ค่ะ
วิ่ง 7 กับ 2 ก็เน้นไปที่ 7
ค่ะ
เลขหกตัวก็ 678 132
ค่ะ
บาดนี้พ่อมาตัดดับออกก็ได้ ตัดดับของคุณแม่ออกไปแล้ว เหลืออยู่เลขสี่โตเด้อ
ค่ะ
7132
7132 ค่ะ
บาดนี้พ่อก็สิมาจับคู่ให้
ค่ะ
จับคู่
ได้เลยพ่อ
เอาหลักร้อยไปก่อน เอาหลักร้อย
หลักร้อย
หลักร้อย 3 กับ 4 เพราะว่าแอด
3 กับ 4
คนบ้านเองอ่ะ คนบ้านเองมาตัดของพ่อออกไปหาสี่ สามตัวแล้ว เหลือ 3 กับ 4
ค่ะ
ของพ่อมันสิมีอยู่ห้าตัวหลักร้อย บาดนี้เขาตัดไปสามแล้ว เหลืออยู่ 3 กับ 4 ตรงๆ เด๊ะๆ เลย
เพราะว่าหลักร้อยคนบ้านเองเพิ่นดับเนาะพ่อ
ครับ แม่น เฮาก็ตัดออกไปตามเพิ่นล่ะ
ค่ะ
ก็เหลือแห่งดี ผมมีพูดมาตัดให้อะ
เนาะพ่อ
พอมัก พอมักเลย
เพิ่นก็
เหลือสาม
อยู่พร้อมเนาะพ่อ
3 กับ 4
ค่ะ
ครับ บาดนี้จับคู่ครับ บาดนี้
จับคู่ค่ะ
73
73
32
32
31
31
77
77
71
71
75
75
มันจะมีอยู่หกชุด
หกคู่ค่ะ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก หกคือเจ็ดวะ
หกคู่ค่ะพ่อ
ครับ เพราะว่า 72 พ่อบ่จับมันบ่ถืกแต้ม
ค่ะ
พ่อก็เลยบ่จับ
ค่ะ
บาดนี้สามตัวบนเน้นๆ เลย
สามตัวบนเน้นๆ ค่ะ
473
473
477
477
377
377
431
431
ขีดเส้นใต้ไปที่ 473 กับ 477
473 และ 477 ค่ะท่านผู้ชม เบิ้ล
ตัวเน้น ตัวเน้นครับ
ค่ะ
สองตัวผมที่เน้นให้สองหาง 73 กับ 77 ครับ
73 และ 77 ค่ะ
เอาเลขแต้มบนสองตัวไปบ่
แต้มบนค่ะ เข้าดีบ่พ่อ
ก็เฮ็ดถอยไปก็แปดเก้างวดแล้วล่ะ แต่ว่าก็เป็นได้มาใหม่ล่ะ ก็ลองเบิ่งนี่
ค่ะ
ถ้านี่ก็สิเป็นปีใหม่จังสิประเดิม เอางวดนี้ไปซิมๆ เบิ่งก่อน
แต้มบน
เพราะว่าพอจับคู่มามันเข้าได้แต้มหมดทุกตัวเลย
ค่ะ
แต้มบนมีสี่ตัว 8
8
2
2
4
4
0
0
ครับ ปกติมันจะได้ห้าตัวแน่ สามตัวแน่ แล้วแต่
ค่ะ
มันสิชนกัน เพราะว่าเอาห้าสูตรมาชนกันนี่ตัดออกเป็นตัวเด่น
ค่ะ
ก็เหลือซ้ำนี่ครับ บัดนี้เฮามาจับคู่ทีแรกเฮามันก็เข้าเป๊ะเลย
ค่ะ
ก็คือบ่เข้าแต่ 32 นั่นล่ะ 32 พอเลขมักเนาะ
เลข
มันสิบ่เข้าแต้ม มันสิบ่เข้าแต้ม 32 กับ
ค่ะ
อีหยังล่ะ 32 ตัวเดียว
32 มีคู่เดียว
มีคู่เดียวที่ไม่เข้าแต้ม แต่ว่ามันเป็นเลขมักจักหน่อย
ค่ะ
ครับ
อาจจะออกเบิ้ลเนาะพ่อ งวดนี้ก็ว่าบ่ได้ ช่วงนี้
คือว่าเบิ้ล เบิ้ลอย่างเดียวแต่บ่หามครับ คิดว่า สิบ่หาม สิเป็นเบิ้ล ถ้าเบิ้ลก็คือ 77 88 เป็นล่ะ ถ้ามันเป็นเด้เนี่ย
สองงวดติดเนาะ พ่อหาบเนาะ
ครับ มันสองงวดสามงวดติดล่ะ หาบ บาดนี้เลขเฉพาะเลขบนนี่ครบวงจรแล้วเด้อพ่อ ได้มาครบวงจรแล้ว
ค่ะ
หนึ่งก็คือเลขวิ่ง แล้วก็หลักร้อย หลักสิบ หลักสิบพ่อก็เน้นไปที่ 7 อย่างเดียวเลย
ค่ะ
คือว่า 7 กับ 3 มาได้ทั้งหมดเลย สองตัวเป็นหลักสิบหลักหน่วยได้ 7 ค่ะ 2 7 กับ 3 นี่ บาดนี้ก็แต้มก็โอเค
ค่ะ
แต่ว่าเลขล่างนี่พอดีเต็มร้อยปานใดเลขล่าง เพราะว่ามันจับเลขดับพอดีได้
ค่ะ
ก็สิเป็นตัวเก่าเลย เลขล่างก็สิเน้นให้คือเก่าล่ะ ก็สิสองหาง พอปล่อยไปจักหางหกหางก็สิเหลืออยู่สองหางเน้นๆ มื้ออื่น
ค่ะ
สรุปให้เลขล่างครับ
ถ้าฝันนำได้เด้อพ่อ
ครับก็ถ้าเกิมว่า <laughs> หามันบ่ฝัน
ค่ะ
มันก็บ่แม่นเด้
แม่นอยู่ค่ะ
มันก็อยู่นำความฝันเฮาแต่ว่าสิพ่อสิเอามื้อแลงเนี่ยสิเสี่ยง
ค่ะ
473 กับ 477นี่ล่ะสิเสี่ยงสองตัวนี่
ได้ค่ะ รอ ครับ รอค่ะพ่อ
มันสิฝันบ่ฝันสิฝันดีบ่ดีก็นี่ล่ะ
ค่ะ
ก็สิลองเบิ่งมาที่บัดนี้7กับ9มันสิเริ่มขยับไปเด้ใกล้ๆก่อนปีใหม่ อีก3งวดเนาะ
เจ็ดแม่นพ่ออีก3งวด
แต่เบิ่ง
อีก3งวด
ห้าสูตรของพ่อ
ค่ะ
เจ็ดมาทุกสูตรเลย
บนบ่พ่อ
แม่นมันสิเป็นคือสามบ่สามหันนี่สี่สูตรเต็มๆเลย
ค่ะ
หายแต่ว่างวดนี้มั่นใจว่าเจ็ดมันมีหอดสี่ห้าสูตร มันต้องมีมาให้เห็นล่ะ แต่ว่าเป็นหลักร้อยพ่อดับเจ็ดได้หลักร้อย
หลักร้อยดับเจ็ด
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าโอ้ยผมบ่แม่นน้ำเชียเลขล่างพ่อดับเจ็ด
อ๋อ
เจ็ด ดับเจ็ดทุกหลัก10หน่วยทุกหลักเลย ดับล่างอ่ะ
ค่ะ
ครับดับบนนี่พอนี่ฟันธงเพราะว่ามันพอนี่ชัวร์ปานใด
ค่ะ
แต่ว่าเจ็ดล่างนี่ชัวร์แล้วล่ะ ดับเจ็ดล่างทุกหลัก
เอาถ้าเลขสายในแล้วก็ความฝันอีกแล้วก็สรุปล่างเนาะพ่อ
ครับผม
ค่ะ
มื้อนั้นก็วันที่14ก็สิได้ละเพิ่นโทรไปสองเที่ยแล้ว
ค่ะ
โอเคอยู่ว่าซั่น
โอเค
ครับ
เอาพ่อบัดนี้น้ำเสียสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแห้งสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม พ่อจ่านายค่ะ ทิมบ่ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ เลขกำลังวันค่ะ แต่ว่า FC เอาบนล่างเลยเด้อค่ะ แต่ว่าพอเพิ่นว่าบนอย่างเดียวนะ
ครับ
น้ำเชี่ยอะไรสถิติที่ FC เห็น มันไปบนล่างหมดเลยดีเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม หาเลขวิ่งแม่นๆมาใส่พอเด้อค่ะ ตัวเดียวค่ะ ตัวเดียวจะได้หกคู่บนล่างเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ งวดว่าหันน้ำเชี่ยเอากอยใจมาใส่เขาทั้งบนเขาทั้งล่างเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ สูตรนี้พอเดินดีแล้วค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขสูตรบนค่ะ งวดว่าหันพอเพิ่นกับเขาเก่าค่ะ ปล่อยต่องวดแล้วค่ะท่านผู้ชม เอาอันนี้ต่อมาพอขึ้นกับปล่อยเลขบนเนาะเอามาทวนให้
ครับผม
FC เบิ่งค่ะ
ครับ
เลขบน เลขพ่อจ่านายนี่เพิ่นจะปล่อยหลายช็อตเด้อค่ะ ให้ FC ไปโฟกัส จุดใดจุดหนึ่งที่เคยได้เด้อค่ะ ย้ำว่าเพิ่นมีหลายช็อตให้เอฟซีไปโฟกัสจุดใดจุดหนึ่ง ยกตัวอย่าง เอฟซีต้องการสูตรของเพิ่นบ่เฒ่านี่
แม่น เลขเด่นนี่ติ
เลขเด่นค่ะ เข้าดีค่ะ น้ำเชียร์ก็เอาสูตร โอ้ย เอาสถิติให้เบิ่งแล้วค่ะ หรือว่าเอฟซีไปถ่าเลขเฉพาะวันที่
เลขออกมื้อใดเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเอฟซีจะต้องวินอยู่ในนี่ คันบ่วินก็หาเลขเด่นมา คือจั่งน้ำเชียร์เอากอยใจมาใส่พอนะ
ครับ
ค่ะ หนึ่งช็อตแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่สองช็อตค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเอฟซีเอาเหมารวมหมด มันก็จะหลายเป็นร้อยคู่เนาะ
ครับ
ค่ะ เอา มื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายเลขบนของพ่อเด้อค่ะ
โค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ เลขบนพ่อจ่านายครับ เด่นบนครับพี่น้องครับ 7132 ครับ กับว่าถิ่ม 123 ได้ครับผม จากติดบนคลิปก่อนหน้านี้ 7132 สองตัวบนครับ 73 32 31 77 71 และ 75 ครับ พ่อเน้นไปที่ 73 กับ 77 ส่วนหลักร้อยครับผม 3 กับ 4 ครับพี่น้องเนาะ 3 กับ 4 สามตัวบน 473 477 377 431 ครับ เน้น 473 477 ครับ แต้มสองตัวบนครับพี่น้อง แต้มร่วมสองตัวบน 8240 ครับผม เอา พ่อให้เป็นครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
แต้มบนนะครับผม
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แล้วพ่อเพิ่นก็ไปเบิ่งเลขหลักร้อยจากคนบ้านเองเด้เฒ่า
วิเคราะห์
เฮ็ดการบ้าน เซียนน้ำเชียร์เพิ่นจะวิเคราะห์แนวทางให้กันค่ะท่านผู้ชม
ครับ
วิเคราะห์ใส่กันค่ะ ดีแล้ว อาจารย์คนบ้านเองนี่เพิ่นดับหลักร้อยห้าโตพุ้นเด้เฒ่า
แม่น
ก็เหมือนกับแม่เลขล็อกบน ดับทุกหลักกันแม่เฒ่า
ครับ
นี่ค่ะ คลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม B and Y เด้อค่ะ B and Y นี่ เอฟซีอย่าเผลอเด้อค่ะ น้ำเชียร์สิเว้าเลขสามตัวตรงอยู่ในคลิปนี้ให้เอฟซีฟังค่ะ น้ำเชียร์สิไปเฮ็ดมาให้อย่างดีเลยค่ะ
ครับ
คลิปต่อไปเด้อค่ะท่านผู้ชม สามตัวตรงค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สรุป โค้งสุดท้ายเลขบนพ่อจ่านายค่ะ เพิ่นเอาแม่เลขล็อกบนไปเทียบชนตัด เหลืออยู่สี่โตเด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วหลักร้อยพ่อเพิ่นก็เอาอาจารย์คนบ้านเอง ไปวิเคราะห์แล้วก็เทียบชนค่ะ เซียนน้ำเชียร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นสิเบิ่งของกันค่ะ แล้วเพิ่นก็เหมือนกับซอยกันเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม ถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอฟซีท่านใดที่เพิ่นหน้าหมองคล้ำอยู่ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ สั่งครีมน้ำเชียร์ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวเก่ามาเชียร์เพิ่นจะบอกเบอร์ไลน์ค่ะ
ครับผม เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่ไอดีไลน์เด้อครับผม 0984740683 ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม สบู่นี่เป็นจั่งใดเฒ่า
ครับ หลังจากที่เก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ หน้าหมองคล้ำครับผม
ค่ะ
มาเจอสบู่ตัวนี้ครับผม
ค่ะ
เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ครับผม เปลี่ยนแปลงอีหลีเด้อครับผม
ค่ะ จนว่ามาเจอสบู่กับเซรั่มค่ะ สบู่นี่เฮ็ดให้หน้าเฮาสอ ให้หน้าเฮาใส ให้ฝ้าจาง ให้กระจางเด้อค่ะท่านผู้ชม บ่แม่นว่าใช้อาทิตย์หนึ่งจะให้จางไปค่ะท่านผู้ชม ต้องใช้เวลาค่ะ
ครับ เก่ามาเชียร์นี่ใช้ประมาณช่วงก่อนสงกรานต์ รอสงกรานต์ครับผม
ค่ะ
ก็ 3 4 5 เดือนแล้ว
ค่ะ
ครับ ดีมาเรื่อยๆเด้อครับผมครับ
ค่ะ บัดนี้เซรั่มนี่บัดนี้ค่ะท่านผู้ชม ทาต่อจากสบู่เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ เช้าแลงค่ะท่านผู้ชม เช้าแลงทาบางๆก็ได้ค่ะ เช้าแลง ถ้าเอฟซีมีกันแดดต่อจากเซรั่มเนาะ
แม่น
ค่ะ หรือว่าเอฟซีจะเอาแป้งตลับนี่ไปค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับมีกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ กันแดดในตัวครับผม
ค่ะ กันแดดค่ะ สามอย่างนี่ใช้ดีนะคะท่านผู้ชม เข้ากันพร้อมค่ะ
ครับ
แป้งตลับนี่บ่ติดผ้าปิดจมูกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามอย่างนี่ขายดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ
แม่น
แต่ว่าที่เก่ามาเชียร์เพิ่นขายเพิ่นตอบไลน์อยู่ค่ะ น้ำเชียร์เป็นผู้แพ็คของค่ะ
ครับ
เพิ่นสิเห็นว่าสบู่หนึ่งก้อน เซรั่มสาม สบู่หนึ่งก้อน เซรั่มสามค่ะ
แม่น
ตอนนี้
ครับ
แต่ก่อนจะเป็นชุดยอดฮิตก็คือสบู่กับเซรั่ม เพิ่นเอาไปทดลองค่ะ พอเพิ่นถืกเพิ่นก็สั่งสบู่หนึ่งก้อน เซรั่มนี่เพิ่นจะสั่งสามขวด
แม่น
ค่ะ
ในไลน์นี่ครับผม เก่ามาแชร์กับน้ำเชียร์ก็ได้อ่านไลน์
ค่ะ
เพิ่นก็ ยอมรับเลยว่าครับผมว่าใช้ดีจริงครับผมใช้ดีจริงครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ ใช้ดีจริงค่ะท่านผู้ชม
หลายแม่ FC เพิ่นโทรมาหรือว่าไลน์มาครับผม
ค่ะ
พบการเปลี่ยนแปลงที่ใบหน้าได้ครับผมครับ
<laughs> ค่ะ เอาลองใช้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมต้อนรับปีใหม่เพื่อหน้าจะได้สอหน้าสิได้ใสค่ะบ่ให้หน้าเฮาแห้งบ่ให้หน้าเฮาเหี่ยวเด้อค่ะ
ครับ
ให้เต่งตึงค่ะ
ครับ
ถามจากแม่ FC หลายท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าใช้ดี ผู้ใช้บ่ถูกก็มีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใช้เด้อค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็นเซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ เป็นน้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับ
ค่ะ เอาสามอย่างนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะสามอย่างนี้ใช้ดีค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ